เข้มเอาหน้าไปอีก โอเคโอเค สองระวังนะบุ๊กระวังนะบุ๊ก
แต่ ไม่ไงไม่ไง
เป็นนะโอเค สองสามเข้มเอามือตัวเองมาตรงนี้ ดี อยู่เข้าเบ้าข้างหลังไปตัวใหญ่เร็วเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เราจะให้เขาลงฉันอีกแล้วหรอ
เร็ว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  อันนี้กดตรงนี้ให้ สองสาม อ่ะเออโอ้โห
happy ด้วยนะ
happy ด้วย happy
happy
อ่ะ สองสามเธอจะยังไงเออเบียดปากเหรอ อ่ะ
นภาสิริ
เสร็จแล้วเลยแล้วนะ
พอมุกดามาแล้วคือไม่ได้อ่ะ
สองสาม เดี๋ยวนะ
อ่ะเก็บของค่ะบิว
โอเค
อันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋ามาทำอะไรกันคะ
มาซื้อของ
มาทำอะไรนะ ซื้อของเข้าบ้านเหรอ
ฮะซื้อของเขาฮะ
ซื้อของเข้าบ้านหรือว่าอะไรวันนี้
วันนี้เป็นอีเวนต์แรก งานคู่นะครับ ของพ่อจ๋าแม่จ๋า
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมคะแม่จ๋า
เต้นปกติ
ตื่นเต้นค่ะปกติไม่ค่อยหวานต่อหน้าคนอื่นเท่าไหร่
หรอแล้ววันนี้เราจะหวานต่อหน้าคนอื่นเหรอ
คิดว่าไม่ ไม่รู้
เข้มอ่ะ
ครับ
วันนี้จะเป็นยังไง
แอบเกรงๆนิดหน่อยครับ เกรงๆนิดหน่อย ก็ตามธรรมชาติครับ เดี๋ยวลองดู
แต่รับรองเพื่อแม่จ๋าคือเต็มที่เนาะวันนี้
เต็มที่ครับ ชุดแม่จ๋าแบบสวยมาก
โอ้ยไหนดูดิ
มัน
แล้วเขาหล่อไหม
รออยู่แล้ว มิสเตอร์บี
เจอกันเนาะ พร้อมแล้วจ้ะพร้อมแล้ว
มีรูปคู่กันด้วย แหม ไม่ใช่เฟซบุ๊กตัวเองด้วย อีกหนึ่งท่านครับ1 2 3เสียงมา เป็นไงครับ เดี๋ยวให้เคี้ยวก่อนนะ
ต้องอร่อยแล้วล่ะ มาทำด้วยกัน
อืม